นะครับในฐานะของวัดนะครับ วัดศรีชมพูนะครับเป็นวัดแรกที่เริ่ม
มาครับมากินโรงทานครับผม
นะครับ ก็สองวัดก็คือวัด
โรงทานลูกชิ้น
ใต้นะครับ
อันนี้เป็นน้ำส้มครับเกล็ดหิมะ
นะครับ
เสียงลาดน้ำจิ้มด้วย นุ่มนุ่มแค่นั้นนี่
พระครูทรงธรรมจันทวงศานะครับหลวงพ่อ เจ้าคณะอำเภอหนองบัวแดงนะครับท่านจะประธาน ในวันนี้นะครับ ซึ่งกฐินประเพณีของวัด
เหนือมานี่ไปไหน นั่นได้นั่นได้
นะครับ
เอามาให้แล้ว
ยิ่งใหญ่นะครับมีความสามัคคีของชุมชน นะครับ ที่จะ ทำให้กฐิน
เอานี้เหรอ เอานี้ อันนี้ยืนเลยยืนเลย
มีพิธีการ
เหนือนายเอาอะไร วันไปยังแถวที่แตก
ขอขมากรรม ได้ นะครับ
โอ้ยไอ้นี่เกียนไอ้นี่เก่ง
คุณพ่อคุณแม่นะครับที่จะมาช่วย นะครับมา ร่วมได้นะครับมาทยอยล้อ แสงเทียนที่จะ
เด็กน้อยเอายังอ่ะแจ็คมันเล่นหนี
นะครับเป็นเวลาน้อย เป็นเวลาน้อย
ผัดซีอิ๊ว
นายมาเนี่ย
โรงทานหลายครับผม ไอติมก็มี
ความสำคัญของกองกฐิน นะครับทุกกองกฐินครับจะมีธงอยู่สี่ธง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานนะครับ
ส่วนนั้นก็ขนมครับผม
ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับเพียงแต่ทราบคร่าวๆว่า
ซาลาเปา
เป็นประเพณีกฐิน
ถ้าคุณซาลาเปาแล้วก็
นะครับซึ่งหมายถึงความโลภ
เป็นโรตีครับ
นะครับเป็นโลกธรรม นะครับ จระเข้ในถึงความโลภ เป็นตัวอย่างของความ
ต่อคิวแล้วจ้ะต่อคิวแล้วจ้ะแม่กันละคิว
นะครับ สัญลักษณ์ของความโลภ นะครับ
หาลูกคิดว่าจะวันนี้
ก็คือนักฉานนะครับเป็นสัญลักษณ์ความหลง เต่านะครับเป็นหมายถึง ความปัญญา นะครับที่จะ ผ่านพ้นนะครับความทุกข์ได้นะครับในพยางเต่ามีลูกเดียวพยางมีลูกเดียว นะครับก็ เป็นพันธนาการที่น้องสอง นะครับ นี้ก็ซึ่ง นะครับการเจตนารมณ์ ของพวกเรานะครับที่จะสืบทอดนะครับพุทธศาสนาของเรา ให้เป็นคงอยู่นะครับไปชั่ว กาลนานนะครับทุก5,000 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านนี้ นะครับพระมหากร หลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นตัวแทน
จากอันไหนพอนั้น
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับที่จะ
เก็บ 200โอ้
แผ่นดินไทยทั่วโลกใบนี้ไปปราบมารต้องนาน
นะครับโรตี
นะครับนี่เป็นบุญใหญ่
โรตีพอนั้น
มาเมื่อไรก็
บ้านห้วยหว้า
ของท่านนะครับสง่างาม
เฮ็ดโรงทานน้ำกันครับ
นะครับได้กราบไปไหว้ก็ปลาบปลื้มนะครับมีความสุขนะครับติดกายติดใจของเรา
บุญบ้านห้วยหว้าครับผมวัดศรีชมพูบ้านห้วยหว้า
ไปทุกภพทุกภูมิ เราก็คงจะขอเวลา เตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ
อันนี้เป็นมุม
พร้อมเพรียงกันนะครับ
บักสองสาวครับผมลงทัน คนหลายแน่มองไง
จะขออนุญาตมีเพลงนะครับเป็นปีพาทย์ก็ขอใจนะครับขอ
เขตนอกวัดครับ
ที่ ญาติธรรมมานะครับ
นะครับบรรยากาศโรงทานครับผม
ที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็มองดูนะครับตามโรงทานนะครับ หาทานนะครับ
คนหลายครับ
ถ้าไม่มีโรงทานก็โรงทานกลางนะครับ คอย ให้ท่านได้รับประทานอยู่
ครับขอกราบสวัสดีพี่น้อง
บริเวณวัดสีชมพูครับผม
นะครับ ตลอดทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้นำของหมู่บ้านหมู่ หกบ้านห้วยหว้าของพวกเฮาทุกท่านทุกคน ครับเนื่องด้วยมือนี้เป็นมือร่วมบุญนะครับมหากุศลก็คือบุญกฐินนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้ว ขอเรียนเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนถ้ามาแล้วยังบ่ได้ทำบุญยังบ่ได้ต่อยอดองค์พระมหากฐินนั่นก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆออกจากบ้านตั้งเต้ามาทำบุญได้พี่น้องนะครับมาถึงแล้วได้ทำบุญเราไป ได้ทำท่านแล้วตีเส้นพี่คุณทุกคนกองอำนวยการเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาร่วมอนุโมทนาสาธุการทำบุญกฐิน จุลกฐินหาเบิ่งยากหาลูกได้ยากฉะนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่อธิมาร่วมในงานในมื้อนี้รับของแจกรับของลงทานรับประทาน ข้าวน้ำจำปาอิ่มหนำสำราญแล้ว ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่มาทำบุญ5 บาท10 บาท20 บาท100 บาท200 บาทตามกำลังศรัทธาของพ่อของแม่ของพี่ของน้องขออนุโมทนาบุญจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องเด้อนะครับผู้ข้ามาบ้านห้วยหว้าคันว่าได้เว้าไม่มันเป็นจังไดบุ
ไม่เห็นเตะ
นะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าผู้ใหญ่บ้านเป็นเหลื่อม ก็เลยจะต้องบอกจะต้องจานะครับ ขอกราบขอบคุณขอบคุณในเนื้อหน้าบุญของพ่อของแม่ทุกท่านทุกก็ได้ยินเสียงเว้าแล้วเจ้าเจ้าเอิ้นหาฉะนั้นแล้วมาร่วมอนุโมทนาบุญกันมาฮอดแล้วเจ้าเฮ็ดบุญไปบ่แล้วคือบ่เฮ็ดเพิ่นว่ามาฮอดแล้วผู้มันถามมาแต่บ้านก็ว่าจะมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันมาฮอดแล้วก็เฮ็ดไป ได้ฉันไป ได้เฮ็ดบุญไปโอ้ผมมีปัจจัยหลายอาศัยการทำบุญนะครับการทานคือการให้การให้ทานคือความ
เฮ้ยไก่ย่างดูแต่ว่า
ขออนุโมทนาบุญจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องของครอบครัว นะครับสำหรับของลูกหลานนะครับมา จาก
น่า
การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสร้างศาลาการเปรียญมาหน่อย20 บาทขอสร้างศาลาทั้งหลัง นะครับขอตามใต้ชุดของผม ขอเอาพี่น้องขออธิษฐานจิตนะครับอธิษฐานจิตมีจบบุญจบบุญให้มันงามให้มันคลองพี่น้องไปทั้งไหนมาทั้งไหนขอให้แคล้วคลาดตลอดปลอดภัยเวลาไปทางน้ำก็มีผู้ทรงเรือไปทางเหนือมีคนทรงหามีคนอาบน้ำให้ประสงค์ด้านเรือไฟเพิ่นก็ยังว่านั่นเด้ฉะนั้นแล้วลูกเต้าลูกหลานน้องๆเยาวชนทั้งหลายได้ยินแล้วมาทำบุญนะครับโรงทานมีให้ทานหิวหยังอยากหยัง ยางเลาะเบิงพ่อใจอันใด
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้แล้วเด้อครับ
รับอันนั้นพี่น้องขออนุโมทนาบุญ
ขอบคุณครับ